สวัสดีครับ นี่ช่องบักสันบ้านนานะครับผม ครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ฝนตกนะครับ ห่างหายจากฝนไปนานนะครับผม ก็ตกไม่ถือกับแรงนะครับผม พอเปียกๆหน้าดินนะครับ แต่งัวนี่ครับ โอ้ นอนตากฝน ไม่เข้าร่มเลยครับ ไล่ยังไงก็ไม่เข้า แล้วก็เป็นหวัดนะครับ วันนี้ก็มีหน้าที่นะครับผม หัวหน้าสั่งงานไว้นะครับ ก็วันนี้ก็จะล้างกรงนะครับ ล้างกรงงัวนะครับ เพราะว่าผมย้ายงัวไปแล้วนะครับ นี่ครับ จะได้ล้างกรงเรียบร้อย หลายอย่างครับงานวันนี้ ฝนตกบรรยากาศไม่ค่อยดีนะ โอ้ ถ้าวันนี้ไม่มีงานนะครับ โอ้ เรียบร้อยวันนี้ครับ ถ้าไม่มีงานนี่ได้ยาวครับ นอนยาวแน่นอนนะครับผม วันนี้มีงาน อยู่กับเด็กใหม่วันนี้ เหมือนเดิม ฝนตก ไปนักเท่าไหร่ละ